ก็ไม่ได้ว่าของถูกแล้วมันจะแย่เสมอไปนะ
อืม
ยังไงก็ได้โดยส่วนตัว
อืม
ทำแล้วต้องไม่มีปัญหา ปัญหามีแล้วมันต้องแก้ได้ด้วย
อ่า
ไม่ใช่ว่าปัญหาเกิดแต่แก้อะไรไม่ได้เลยแล้วปล่อยคนไข้ลอยแพอย่างเงี้ย
อืม
อันเนี้ยก็ไม่โอเคอาจจะมาแบบเชิงแบบคุณผู้ชายคะ
อ่า
วันนี้คุณผู้ชายรับน้ำอะไรคะ
ครับ
วันนี้คุณผู้ชายอยากทำอะไรอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มเป็นการบริการที่มันดูแบบ service ที่ดูดีและแพงขึ้นคือยังไงเขาก็ต้องได้กำไรต้องคิดภาพว่าสุดท้ายแล้วของพวกนี้มันต้องได้กำไรอ่ะ
อ่าครับผม ใช่ อ่า I get
แต่การที่เขากดราคาจนเกินไปอ่ะ
อืม
จนดูเหมือนไม่มีกำไรอ่ะ
มันน่าคิดนะ
อันเนี้ย มันน่าคิด
มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับ part นี้นะฮะก็เป็น part ที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะครับผมอยากถามหมอแนมเลยนะครับผมว่าทำไมทำฟันร้านบางร้านถูกถูกและบางร้านแพงแพง เอาช่วยบอกหน่อย
ไปไม่เป็นเลยจะยังไงดี
<laughs>
ก็ร้านแต่ละร้านมันก็มีต้นทุนต่างกัน
อืม
ต้นทุนบางร้านเนี่ยเขาสร้างมาแบบอลังการค่าเช่าที่สถานที่แพงมากอย่างเงี้ยของที่จะต้องใช้อุปกรณ์ต้นทุนก็ต่างกัน
นั่น นั่น อ่า
แต่ทีนี้เขาก็จะต้องดูที่ว่าผลกำไรใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าการทำคลินิกทำฟันมันก็คือธุรกิจอย่างหนึ่ง
ครับ อ่า
ทีนี้เขาก็ต้องมองถึงผลกำไรบางคนก็อาจจะมองว่าฉันเอากำไรเท่านี้
ครับ
ฉันโอเคแล้ว
อืม
แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้มันอยู่ไม่ได้
อืม
เพราะว่าต้นทุนต่าง
อ่า
ค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนแตกต่างกันอันนี้ก็หนึ่งในปัจจัย
ครับ อืม
แต่ก็จะมีสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาเช่นของวัสดุที่มันใช้
อืม
แล้วมันก็ทิ้งไปของพวกเนี้ยเขาเรียกวัสดุสิ้นเปลืองมันก็จะมีเรทราคาต่างกันคุณภาพมันก็จะแตกต่างกัน
ต่างกัน อืม
ถามว่าคนไข้จะรู้ไหมไม่รู้
อืมไม่รู้หรอกนะ
ไม่รู้หรอก
เพราะเหมือนผมไปทำฟันจริงๆคือ มันอยู่ที่ความเชื่อใจอะสมมุติว่าเราจะทำฟันกับที่ไหนสักที่หนึ่งเราก็มองว่าเราทัชในหมอคนนั้นเราเชื่อว่าเขาจะทำฟันของเราได้ดีเราเลยเลือกที่จะไปทำ
ใช่ ก็ไม่ได้ว่าของถูกแล้วมันจะแย่เสมอไปนะ
อืมครับ
ยังไงก็ได้โดยส่วนตัว
อืม
ทำแล้วต้องไม่มีปัญหาทำแล้วปัญหามีแล้วมันต้องแก้ได้ด้วย
อ่า
ไม่ใช่ว่าทำให้ปัญหาเกิดแต่แก้อะไรไม่ได้เลยแล้วปล่อยคนไข้ลอยแพอย่างเงี้ย
อืม
อันเนี้ยก็ไม่โอเคแต่ปัญหาบางอย่างมันแบบยิบยิบย่อยๆมันเกิดขึ้นได้
ครับ
อันนั้นก็เป็นปกติอย่างที่บอกต้องแก้ได้
อ่าโอเค
ซึ่งถูกมากๆดีไหม
อืม
มันก็ต้องดูว่าทำไมเขาถึงให้ถูกเหมือนเราไปทำหน้าสักที่หนึ่งอะ
อืม
ทำเลเซอร์ถูกมากเลยเมื่อเทียบกับร้านอื่นๆ
อ่า
ความรู้สึกแรกเจมจะรู้สึกยังไง
เฮ้ยถูกไปว่ะ
ใช่
ทำไมอ่ะมันได้มาตรฐานหรือเปล่าสำหรับผมนะผมมองว่ามันน่าจะอยู่ใน
อืม
culture เดียวกันคือวัสดุมาตรฐานเครื่องมือมาตรฐานอีกอันหนึ่งถ้าเพิ่มเข้ามาน่าจะเป็นตัวบุคคลว่าบุคคลคนนั้นมีชื่อเสียงมากน้อยแค่ไหน
อืม ถูกอันนี้คือจะเห็นได้เลยว่าร้านที่แพงมากๆอะแพงแพงแพงกว่าเพื่อนแบบโดดเลยอะ
อ่า
แต่หมอแบบ mass มากอะมันก็เรียกค่าความรู้ค่าความเชี่ยวชาญเมื่อเขาทำด้านนี้มานานๆเขาได้รับสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อถือจากคนไข้คนไข้ต้องการมาทำกับเขาอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
เขาก็จะมีสิทธิ์ที่จะเลือกกลุ่มคนไข้ว่าถ้าจะมาทำกับเขานะแล้วเขาต้องการใช้ระยะเวลาในการทำไม่อยากทำแบบเร่งรีบเป็นมูลค่าค่าตัวเขาด้วย
ครับ ที่เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นใช่มันก็เลยทำให้
อืมอืม เก็ต
ร้านนั้นๆน่ะมันดูแพงกว่าปกติ
อ่า
รวมถึงการบริการ
การบริการ
ใช่ทุกวันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของการทรีทเมนต์การรักษา
ครับ
มันเป็นเรื่องของการให้บริการคนไข้ด้วยเคยมีคนไข้คนหนึ่งเขามาแล้วเขาบอกว่าโอ้ผมไปที่นี่นะครับเขาดูแลดีมากแต่แพงมากขูดหินปูนเฉยๆแต่แพงมากเขาไม่ใช่มาแค่แบบวันนี้มาขูดหินปูนใช่ไหมขูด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 จบ
อืมอ่า
เขาก็จะเป็นเรื่องของการว่าอาจจะมาแบบเชิงแบบคุณผู้ชายคะ
อ่าอืม
วันนี้คุณผู้ชายรับน้ำอะไรคะ
ครับ
วันนี้คุณผู้ชายอยากทำอะไรอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มเป็นการบริการที่มันดูแบบ
อืม
service ที่ดูดีและแพงขึ้น
ที่ เท่าที่ผมเห็นส่วนใหญ่ก็คือจะมีบวกใน part ของเรื่องของการ consult เข้ามามันเลยทำให้แบบราคามันถูก up ขึ้น
ใช่ส่วนใหญ่จะเจอในโรงพยาบาลเอกชน
อืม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 
ในส่วนตัวของพี่ที่พี่อยู่คลินิกเอกชนอ่ะพี่ไม่ได้คิดค่าบริการในส่วนนี้
ครับ อ่า
พี่ถือว่าไม่เป็นไรมันเป็นการให้ความรู้
อืม
ส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าให้ความรู้คนไข้แล้วคนไข้ได้ประโยชน์จากมันอ่ะ พี่โอเคแหละ
อืมอืม
แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกที่ไงไม่ใช่ทุกหมอด้วยเหมือนเวลาเราไปเจอทนาย
ก็จริงนะ อืม
เราแค่ consult เขาก็จะมีค่า consult
อืมแต่เขาก็ไม่ผิดถูกต้องปะ
แต่ว่า ไม่ผิดมันเป็นเรื่องปกติจริงๆมันควรจ่ายด้วยซ้ำนะ
เออ อืมครับ
แต่ว่าการสาธารณสุขไทยอ่ะ
อืม
มันเป็นอะไรที่เฟื่องฟูมาก
ครับ
เขาไม่ได้มองเห็นว่าเขาควรจะมาจ่ายอะไรกับเรื่องพวกนี้
อืม
เฟื่องฟูยังไงเช่นฉันเดินเข้าไปรักษาเนี่ยฉันจะใช้สิทธิ์30 บาทอยู่ที่โรงพยาบาลได้ไหมได้คนไทยเข้าถึงง่ายยิ่งเข้าถึงง่ายเขาก็จะยิ่งด้อยค่าตรงนี้ลง
อืม อ๋อ
เขาถึงมองว่าเขาไม่ได้อยากเสียค่า consult
อืม
เขารู้สึกว่าเฮ้ยจรรยาบรรณนี่คุณมีหน้าที่ให้ความรู้เรา
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆมันไม่ใช่
อืม
ขนาดทนายเขายังเก็บค่า consult ได้เลย
อืม
หมอฟันก็เก็บได้อันนี้เป็นเรื่องปกติ
ทีนี้อ่ะผมอยากถามใน part ของเรื่องของราคา ถูกเนี่ยแปลว่าคุณภาพไม่ดีจริงไหมถามในมุมหมอแนมครับ
ถ้าในมุมหมอ
ครับ
หมอไม่ได้มองว่ามันไม่ถึงกับไม่ดีแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับบริบทร้านเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับหมอ
ก็จริง
คืออย่างตัวพี่อะพี่ทำงานเป็นเฉพาะทางเนาะอย่างอุดฟันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
จะให้พี่ไปคิดถูกแบบคนอื่นอะพี่ก็คงไม่ไหวเพราะว่างานที่พี่ได้ที่เขาส่งต่อมามีแต่งานยากๆเราไม่สามารถคิดถูกขนาดนั้นได้มันก็ต้องมีค่าเหนื่อยด้วยค่าความยากด้วยแล้วก็ค่าวัสดุแล้วก็อย่างตัววัสดุที่ใช้อะถ้าร้านไม่มีให้พี่จะมีเป็นของตัวเองไง
อืม อ่า อืม อ๋อแล้วเป็นทุกคนเป็นหมอทุกคนไหมครับ
ไม่ไม่ไม่
ไม่
ไม่ไม่ทุกคนคือด้วยความเป็นเฉพาะทางที่จะจุกจิกเป็นพิเศษเรื่องการใช้วัสดุถ้าร้านที่มันถูกมากๆแต่พี่ต้องไปลงให้กับร้านนั้นอย่างเงี้ยพี่อาจจะบอกคนไข้ว่าพี่เป็นเฉพาะทางนะพี่ขอบวกเพิ่มขึ้นมานิดนึงได้ไหมอะไรเงี้ยอย่างร้านเริ่มต้นอุดฟันเริ่มต้น700อย่างเงี้ย
อืม อ่า อืม อืม ครับ อืม
พี่ขอ800ได้ไหมอย่างเงี้ยอ่ะพี่ก็จะเพิ่มในส่วนที่พี่คิดว่าขอเพิ่มขึ้นมาจากคนอื่นหน่อยไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นว่าพี่ได้รับงานยากๆแต่คุณค่าพี่มันไม่ได้อะ
อืม อืม
พี่อยู่มาหลากหลายมากทั้งร้านถูกร้านแพง
อืม
พี่พยายามทำทุกอย่างให้มันได้มาตรฐานในสิ่งที่พี่รู้สึกว่าพี่รับได้
อืม
เออไม่ได้ปล่อยจอยจนเกินไปว่าอ๋อร้านนี้ถูกใช่ไหมฉันดูแลไม่ดีอะไรเงี้ยไม่ใช่
ไม่ใช่อืม
ใช่พี่ให้พยายามให้ทุกที่อ่ะ
อืม
มันอยู่ในมาตรฐานเดียวกัน
แต่เท่าที่ไอรู้จักยูก็เป็นอย่างนั้นนะ
ใช่ถึงแม้ว่าสภาพร้านภายนอกอ่ะภายนอกมันอาจจะไม่เท่ากัน
อืม ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกมันคือบริบทของร้าน
อืม
อย่างร้านที่พี่เคยอยู่แล้วมันถูกกว่าปกติอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็ต้องบอกว่าถ้าจะคิดราคาเนี้ยร้านเองอ่ะจะต้องเป็นคนที่ยอมขาดทุนนะพี่ยอมแบบทำยังไงก็ได้ให้คนไข้ได้มาตรฐานที่พี่ต้องการ
อืม อ่า
ของที่พี่ใช้วัสดุที่พี่ใช้อ่ะยังจะต้องเป็นสิ่งที่ได้มาตรฐานนะ
อืม
ซึ่งต้นทุนมันสูงกว่าอยู่แล้ว
อืม
ก็ขึ้นอยู่ว่าเขารับได้ไหม
อืม
เออถ้าเขารับไม่ได้ก็ไปกันต่อไม่ได้
อ่าเข้าใจ
แต่ถ้าเขารับได้อ่ะโอเคถือว่าทำถามว่าแบบบางอย่างอ่ะบางอย่างอย่างวีเนียเซรามิกนะพูดถึงเซรามิกเคยเห็น599อ่ะ
อืม
ไปจนถึงแพงสุด17,000 18,000ต่อซี่นะอันดับแรกแตกต่างกันคือ location ถูกไหม
อืมอืม
สถานที่ตั้งก็เหมือนธุรกิจหนึ่ง
อ่า
location ที่แตกต่าง แล้วก็ภาพลักษณ์ที่แตกต่างกลุ่มเป้าหมายกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างทีเนี้ยเราก็ต้องมาดูไส้ในอีกแหละว่าอะไรที่แตกต่างกันเช่นวัสดุที่ใช้
ภาพลักษณ์ ครับ อ่า
อย่างเซรามิกมันก็จะมีหลายเกรดจริงๆในไทยแต่ก่อนมันแทบจะมีอยู่ยี่ห้อเดียวเลยก็คือ EMAX แต่ก่อนนะแต่ว่าพอหลังๆอ่ะมันเริ่มมีและเกาหลี
อืม อืม
จีน
อืม
มันก็จะเริ่มลดต้นทุน
อืม
ลงมาซึ่งถ้าเขาลดได้มันก็ทำให้เขาสามารถกดราคาและดั้มลงมาได้
อ๋อ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องวัสดุอย่างเดียว
อืม
ความเชี่ยวชาญของช่างในการทำขึ้นรูปมาให้เรา
อืม
ก็อีก rate หนึ่งอะช่างที่ฝีมือดีเขาก็ไม่ได้อยากถูกกดราคา
อืม เข้าใจนะ
ราคาค่าตัวเขาก็จะแพง
อืม
ประมาณเนี้ยค่ะแลบเขาก็จะมีมาตรฐานของเขาแล้วเราก็แค่ต้องเลือกแลบให้มันได้มาตรฐาน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคลินิกไม่เลือกที่จะขาดทุนแต่เลือกที่จะไปลดต้นทุนกับตัววัสดุหรือว่าตัว ค่าแลบเองเนี่ยคือคนไข้จะต้องสุ่ม
อ่า
เหมือนกล่องจุ่ม
อ่า
อ่ะ
get นะ get นะ
ซื้อได้ดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
บางทีก็ถึงบอกว่ามันไม่ใช่ทุกร้านที่มันถูกแล้วมันจะไม่ดี
แล้วความแตกต่างระหว่างคลินิกเล็กกับใหญ่เนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง
ถ้าเป็นคลินิกใหญ่แล้วเขากดราคาให้มันถูกมากๆ
ครับ อืม
แปลว่าเขาเน้นปริมาณ
เขาเน้นปริมาณ
ไม่เน้นราคา
ไม่เน้นราคา
แปลว่าถ้าคนเข้ามาหาเขาในปริมาณที่เยอะมากๆเขาจะได้กำไรเข้ามาถึงแม้จะเป็นกำไรน้อยๆ
อืม อ่าคือ
แต่เขาก็จะได้เยอะ
ก็ถ้าให้คิดง่ายๆคือถ้าแค่คิดเหมือน part ธุรกิจเนาะเขาคิดเหมือนหยี่ปัวซาปัวป่ะ อ่าอืม
สุดท้ายเราก็ต้องดูเรื่องของความน่าเชื่อถือใช่ไหมล่ะเวลาเราจะเข้าบริการอะไรสักอย่าง
ครับ อืม
สิ่งที่คนไข้ที่เขาเข้ามาหาพี่อย่างเงี้ยบางทีเขาดูจากอะไรรีวิว
ครับ รีวิว
ใช่ก็จะมี
ก็คือการทำ branding marketing
ใช่ก็คือเพื่อให้คนอื่นได้รู้ว่าอ๋อมาคลินิกนี้นะงานแก้หมอแก้ไขปัญหาได้งานหรือว่างานสวยนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นข้อมูลให้คนไข้ดีกว่าว่าคนไข้รับรู้ได้จากจุดนี้แต่ถ้าให้พี่ถามมาถามพี่อย่างเงี้ย
ครับอืม อืม ครับ อ่า
แล้วบอกพี่ว่าพี่ครับคลินิกนี้ ดีไหมครับพี่ไม่รู้
เออ
พี่ไม่รู้จริงๆ
เพราะพี่ไม่ได้ทำด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นเรารู้แค่ในคลินิกที่เราอยู่
อืม
ถ้าคลินิกที่เราอยู่เขาดี
ครับ
เราก็บอกว่าอ่ะมันดีนะแต่ถ้าคลินิกที่เราอยู่แล้วเรารู้สึกเราไม่โอเคแล้วตัวเองรับไม่ได้เราก็ไม่เลือกที่จะอยู่เท่านั้นเองเออ
อืม อืมอืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อืม
อัตราของการเลือกแต่ราคาถูกเนี่ยคือ มันมีผลเสียไหมครับผลดีผลเสีย
มันก็สุ่มเสี่ยงนะเราก็ต้องดูว่าทำไมเขาถึงถูกขนาดนี้มันก็ต้องเอะใจด้วย
แม้ว่าจะเป็นคลินิกที่ดูเหมือนว่าได้รับมาตรฐานหรือเปล่า
ถ้าให้พูดตามตรงก็ใช่
อ่า
คือยังไงเขาก็ต้องได้กำไรต้องคิดภาพว่าสุดท้ายแล้วของพวกนี้มันต้องได้กำไรอ่ะ
คำนวณ ใช่ อ่า I get อืม
จะกำไรมากแต่จะกำไรน้อยยังไม่รู้แต่การที่เขากดราคาจนเกินไปอ่ะ
อืม อืม
จนดูเหมือนไม่มีกำไรอ่ะ
อืมมันน่าคิดนะ
อันเนี้ย มันน่าคิด
เออ
ซึ่งบอกไม่ได้จริงๆเพราะว่า
อืม
บางที่เขาก็อาจจะสต็อกของเยอะคนเข้าหาเขาเยอะพอเขาสต็อกของเยอะต้นทุนเขาต่ำลงเขา
อืม
ออกมาได้อย่างเงี้ย
ครับ
มันก็อีกเรื่องหนึ่ง
ทีนี้แบบเป็นคำถามที่แบบ special ของ EP นี้แหละสำหรับผมด้วยนะวิธีเปรียบเทียบราคาเนี่ยผมอยากรู้จริงๆว่าแบบวิธีเปรียบเทียบราคาอย่างแฟร์จริงๆมันอยู่ที่เท่าไหร่หรืออะไรยังไงบอกได้มากน้อยแค่ไหนบ้างพี่หมอก็ ลอง แชร์ได้เลยครับ
ลอง ปกติ จะแนะนำว่าให้ลองสุ่มสัก3คลินิกและเทียบราคา
อ๋อ
แล้วก็ลองดู rate ดูว่าไม่ต่ำจนเกินไป
อืม
แต่ถ้าสูงมากแปลว่ามันต้อง high class มันต้องแบบเหมาะสมไปกับราคา
มันเหมือนราคามันถูกทำมาเพื่อคนนี้หรือ
เออใช่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราต้องดูบริบทรอบๆด้วย
อ่า get
ถ้าไม่รู้อะไรเลย
อืม
ดูรีวิวไง
อ่า
คิดอะไรไม่ออกให้ดูรีวิวก่อน
อืมก็ไป research ดู
อ่ะ ใช่ซึ่งอย่างน้อยอ่ะเขาได้ข้อมูลประมาณนึงอ่ะ
ครับ
ถ้ามันแพงไปก็เดี๋ยวก็มีคนบ่นว่าแพงแต่ไม่ได้แปลว่าเขาบ่นว่าแพงแล้วมันจะแพงจริงนะ
อืม
เพราะบางคนแบบอะไรก็แพงไปหมดอ่ะเข้าใจไหมเนี่ยอุดฟัน700 800อุ้ยแพงแพงแพงมันไม่ใช่มันไม่แพงอันนี้คือ rate ปกติถือว่าค่อนถูกด้วยซ้ำปกติถูกด้วย
อืม อืมอุดฟัน700อ่ะไม่แพง แต่70,000 iPhone ซื้อได้ น่าคิดนะ
เจ็บปวดอะไรเจ็บปวด
อ๋อเออเอออันนี้ผมก็ไม่เคยมองถึงตรงนี้เหมือนกันถ้าให้มองถึงในความเป็นจริงก็คือวิธีการเปรียบเทียบราคาอย่างแฟร์ๆก็คือผมว่าวิธีเมื่อกี้ก็ work นะ
อืม
ก็คือลองแบบ research แบบ3 ล้านดูว่าคลินิกไหนแบบว่าราคามันจับต้องได้เราก็สามารถจับต้องได้จริงๆเออผมว่ามันโอเคนะ
อืม คือโดยส่วนตัวมองว่าถ้าจะเลือกร้านอะไรก็ตาม
ครับ
ราคาก็เป็นปัจจัยหนึ่งแต่สิ่งที่หลักมากกว่าคือคุณภาพ
อืม คุณภาพมาตรฐาน
ใช่คุณภาพและมาตรฐานไม่ว่าจะถูกหรือจะแพง
อืม ครับ
ก็ลองเลือกดูถ้าสมมติมันแพงมากนะแต่ว่า
อืม
คุณมองว่ามันคุ้มค่ากับคุณภาพที่คุณจะได้รับแล้วราคาถึงมันจะแพงแต่รับได้
อืม
คุณก็ไม่ผิดที่คุณจะเลือกนะ
อ่า
มันถูกด้วยซ้ำเพราะว่าก็คุณเชื่อมั่นในหมอคนนี้คุณ trust ในหมอคนนี้คุณ
อืม อืม
ยอม spend ยอมจ่ายไปกับมัน
อ่า
อ่ะซึ่งมันก็ถูกแล้วแต่ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราอยากได้ประมาณนี้นะแต่ราคาเราอาจจะรู้สึกว่า
ครับ
มันไปไม่ถึงอ่ะราคามันสูงจนเกินไปเราลองมองให้มันเบาลงมา
อืม
แล้วลองหาใน rate ราคาที่จับต้องได้พอเราหา
อืม
rate ราคาที่เราจับต้องได้แล้วเราก็ค่อยดูว่าคนไหน หรือหมออะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าคนเนี้ยโอเค
อืมอืม
เงี้ย อันดับแรกเลยเข้าไปปรึกษาก่อนอย่างน้อยได้พูดคุยคุณจะได้รู้ว่าคุณกับหมออะ
อ่า อืม
type เดียวกันหรือเปล่า
มันคลิกกันไหมอ่า
มันคลิกกันไหมเคมีตรงกันไหมคุยกันรู้เรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับครับครับ get อืม
เท่านี้ก็ช่วยคนไข้ได้เยอะนะ
อืม อ่า สุดท้ายนี้อ่ะแบบว่าสรุปมาให้เจมส์หน่อยว่าสุดท้ายแล้วการเลือกคลินิกเนี่ยควรทำอะไรก่อนเป็นหลักเข้าใจใน5 วิพอ
ถ้าให้สรุปเลยเข้าไปปรึกษาคุยให้ได้รู้
ให้รู้เรื่อง
เห็นสภาพคลินิกดูสภาวะแวดล้อม
อ่า ครับ
ถ้าโอเคไม่แย่
อืม
เข้าไปหมอคุยกันรู้เรื่องหมออธิบายให้ได้เข้าใจตรงกันจบ
อืม โอเค5 วิแล้วพอแล้วพอแล้ว
จบ
พอแล้วแต่ว่าถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่าข้อนี้เป็นข้อที่เข้าถึงยากและเราไม่อยากเข้าไปปรึกษาสามารถทักไปหา
โอเคแล้ว inbox พี่ค่ะ
<laughs> ขอฝาก insert ด้วยนะครับผมโอเคครับผมก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้นะครับผมแล้วก็ความเข้าใจถูกๆไปนะครับผมบ๊ายบา ย
และนี่เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่หมออยากนำเสนอให้กับผู้ฟังนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ